สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับแฟ้มคดีจากเรื่องโคนันในวันนี้นะครับผมเป็นคดีอีกหนึ่งคดีที่ผมชอบมากๆในซีซั่น1นะครับคดีฆาตกรรมศพล่องหนครับผมซึ่งถ้าแปลจากภาษาญี่ปุ่นตรงตัวเขาจะใช้คำว่าคดีฆาตกรรมศพที่หายไปนะครับก็บริบทคล้ายกันอยู่นะซึ่งตอนนี้นะจะอยู่ใน episode ที่16นะครับผมซึ่งตอน16นี้ก็ไปหาดูกันได้ใน iQIYI แต่ก็ย้ำเช่นเดิมนะครับว่าถ้าจะไปดูใน Netflix ก็ดู episode ที่15นะจ๊ะตัวเธอซึ่งคดีนี้เนี่ยเสน่ห์มันก็อยู่ที่ว่าการเชื่อมโยงไปเชื่อมโยงมาแล้วก็มีการสับขาหลอกที่เราก็รู้ว่ามันคือการสับขาหลอกแต่บทเนี่ยมันจะโยงให้หลอกตำรวจได้นะครับมันก็เลยเป็นประเด็นที่เป็นความท้าทายของพวกนักสืบเยาวชนนะครับว่าเสียเครดิตจากตำรวจครั้งนี้เราต้องกอบกู้มันคืนมาให้ได้นะครับเรียกว่าเรื่องคดีเนี่ยก็ไม่ได้มีโมริโคโกโร่เข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงเนี้ยตัวหลักที่ดำเนินเรื่องก็เลยจะกลายเป็นน้องโคนันเขาซะเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับมาเรียบเรียงว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างแล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจที่อยู่ในคดีนี้มีอะไรให้เราได้พูดถึงกันบ้างนะครับก่อนอื่นเนี่ยคดีนี้มันจะเปิดมาด้วยการขยี้เรื่องของบทบาทแก๊งนักสืบเยาวชนครับเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแก๊งนักสืบเยาวชนนะครับเขาก็มีการรับจ้างงานเป็นเรื่องเป็นราวนะคือแบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามีใครอยากจะมาให้สืบคดีเนี่ยก็มาบอกพวกเราได้เลยนะ4คนเรานะครับเอโดงาวะโคนันเกนตะมิซึฮิโกะแล้วก็จะมีอายุมิจังนั่นเองเนาะ4คนเนี่ยเขาก็เป็นแก๊งนักสืบเยาวชนที่ละเล่นกันมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วแหละครับแล้วก็มีการไปพัวพันกับคดีจริงๆต่างๆนานามากมายโดยคดีที่จะมีการพูดถึงเป็นจุดเด่นนะครับก็คือคดีที่มีการจับพวกแก๊งมาเฟียอิตาลีได้อะไรเงี้ยเนาะซึ่งตัวนี้ใช้คำว่าพวกโคนันก็จะเป็นที่รู้จักของสารวัตรเมงุเระแล้วก็พวกตำรวจทั้งหลายก็คงมีรู้ชื่อเสียงเรียงนามบ้างนะครับว่าเจ้าพวกเด็กนักสืบเหล่านี้ก็เคยทำคดีแบบนี้แบบนี้นะแล้วก็อย่างโคนันเองก็อยู่ในการดูแลของโมริโคโกโร่ด้วยนะครับก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงขึ้นมาประมาณหนึ่งได้เนาะแต่ทีนี้กับการที่เป็นเด็กป .1 แล้วมี story ตรงนี้มันก็จะเป็นคนละเรื่องกันนะครับที่ว่าพวกเด็กป .1 มันจะมีอะไรครับถ้าเกิดว่าจะมาว่าจ้างแก๊งนักสืบเยาวชนอ่ะผมคิดได้เลยถ้าเป็นในโรงเรียนนะก็คือแบบคดีอันธพาลอย่างนี้นะครับมีการบูลลี่กันมีการแกล้งกันมีการของหายหรืออะไรพวกนี้ก็น่าจะมาจ้างพวกโคนันได้แต่ที่จริงแล้วเนี่ยพวกเด็กเขาคงนึกไม่ถึงขนาดนั้นหรอกที่จะต้องมาจ้างพวกโคนันอะไรขนาดนั้นเนาะมันก็เลยกลายเป็นความเซ็งของพวกอายุมินั่นแหละว่าถ้าเกิดว่าไม่มีลูกค้าแบบนี้แก๊งนักสืบเยาวชนของเราจะขยายฐานแฟนได้ยังไงอะไรเงี้ยซึ่งทีนี้ขณะที่กำลังเซ็งกันอยู่นะครับก็จะมีประเด็นที่ว่ามีคนอยากมาว่าจ้างให้ตามหาคนหายหน่อยซึ่งไอ้คำว่าคนหายเนี่ยพวกอายุมิเกนตะมิซึฮิโกะคิดกันไปเองคือเพื่อนที่ชื่อฮิโรกิเนาะเป็นห้องข้างๆเราอย่างเงี้ยนะครับมาว่าจ้างว่าอากิระของฉันหายไปไหนก็ไม่รู้อยากให้พวกแก๊งนักสืบช่วยตามหาหน่อยซึ่งตอนแรกคิดว่าเป็นคนหายครับผมไปๆมาปุ๊บเอ้าแมวหายนะครับซึ่งอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเป็นการว่าจ้างเผื่อจะแบบว่าเฮ้ยแหมเขาเรียกว่าเพิ่มชั่วโมงบินใช่ไหมก็ไปตามหาแมวให้กับฮิโรกิคุงเขาซะหน่อยนึงซึ่งการหาก็เจอง่ ง่ายๆนะครับคือแบบว่าถามว่าแมวเขาร้องเสียงยังไงนะก็ร้องเสียงเงาเงาเงาแบบนี้ขณะเดินตามหาในแบบเส้นทางของที่มีบ้านคนตรงนั้นนะครับก็ได้ยินเสียงเงาเงาเงาเข้ามาซึ่งฮิโรกิบอกทันทีว่าเสียงน่าจะประมาณนี้แหละนะแล้วทีนี้ก็จะมีน้องอากิระนะครับผมซึ่งเป็นแมวออกมาจากบ้านคนคนหนึ่งซึ่งก็ออกมาในสภาพเปื้อนเลือดเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วพอไปมาปุ๊บตอนแรกก็กล่าวว่าน้องแมวเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่าซึ่งปรากฏว่าที่ไอมีเลือดตรงนี้นะครับมันไม่ใช่เลือดแมวแต่มันเป็นเลือดคนครับผมโคนันที่ร้อนใจก็เลยรีบเข้าไปดูในบ้านนั้นปรากฏว่ามีศพอยู่ในห้องน้ำครับผมพวกเกนตะมิซึฮิโกะอายุมิที่รู้ว่าเป็นศพปุ๊บนะครับก็ด้วยความเป็นเด็กของพวกเขาอยู่นะครับก็จะมีความโวยวายนะครับซึ่งอีความโวยวายตรงนี้ผมเชื่อว่ามันก็เป็นประเด็นเล็กน้อยที่บ่งบอกได้ว่าศพนั้นกำลังจะหายไปครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพวกโคนันรีบไปแจ้งตำรวจเลยนะก็แน่นอนครับผมเจ้าเดิมคุณสารวัตรเมงุเระครับรีบมาดูให้หน่อยเพราะว่าเราพบศพที่บ้านแห่งนี้นะระหว่างนั้นนะครับพวกเกนตะมิซึฮิโกะอายุมิโคนันก็จะเฝ้าอยู่บริเวณหน้าบ้านแล้วกะว่าไม่น่าจะมีใครหนีออกมาด้านนอกแน่ๆแล้วพอพวกตำรวจมาปุ๊บก็เข้าไปที่บ้านหลังนั้นนะครับได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนี้ผมใช้คำนี้นะควรจะเป็นผู้ชายที่ชื่อว่าทานากะคาซึโยชิครับซึ่งคุณทานากะคาซึโยชิคนนี้นะครับก็ออกมาต้อนรับหน้าตาก็ดุดันมาเชียวนะครับแล้วคุณตำรวจก็แจ้งว่าพวกเด็กเหล่านี้เขาบอกว่ามีศพอยู่ในบ้านคุณเนี่ยก็ถ้าเป็นไปได้ขอค้นหน่อยสิก็บอกไปคุณคาซึโยชิแกก็จะบอกว่าเอ้ยศพบ้าอะไรอ่ะโอ้เชื่อเด็กเลี้ยงแกะอย่างนี้ได้ด้วยเหรอแล้วถ้าเกิดว่าจะพิสูจน์แล้วก็ไปผมเพิ่งอาบน้ำมาเนี่ยในห้องน้ำไม่เห็นมีศพอะไรเลยอ่ะเสร็จปุ๊บก็ไปดูที่ห้องน้ำกันนะครับแล้วพอไปดูที่ห้องน้ำปุ๊บโอ้โหสภาพที่เห็นเมื่อกี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับคือเมื่อกี้เห็นศพอยู่ในอ่างใช่ไหมแล้วก็มีเลือดกระจุยกระจายเลยแต่ว่าตอนนี้ไปปุ๊บสะอาดพริ้งเลยทีเดียวเชียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสารวัตรเมงกุเระเขาก็ต้องเพ่งเล็งแล้วว่าพวกโคนันเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าใช่ไหมอ่ะเสร็จปุ๊บนะครับคุณคาซึโยชิแกก็เหมือนจะเย้ยหยันว่าเอ้าไหนบอกว่ามีศพไงถ้าอยากค้นก็ตามสบายซึ่งเดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปดูทีวีข้างบนหน่อยกันละกันถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้เดี๋ยวคุยกับน้องชายผมที่กำลังจะกลับมาเด้ออ่ะเสร็จปุ๊บนะครับคุณคาซึโยชิแกก็ขึ้นไปนะครับพวกโคนันคุณสารวัตรเมงุเระก็มีการค้นนู่นค้นนี่กันอย่างดีเลยปรากฏว่ามันก็ไม่มีร่องรอยของการมีศพอะไรเลยใช่ไหมแล้วอยู่ๆนะครับก็มาตามนัดเลยครับผมน้องชายก็กลับมาจากที่ทำงานพอดีน้องชายมีชื่อว่าคุณทานากะโทโมฟูมิครับผมคนนี้เนี่ยเขาก็กลับมาถึงบ้านแล้วเขาก็งงว่าเอ้ามีตำรวจอะไรมายุ่นวายที่บ้านผมด้วยเนี่ยเสร็จปุ๊บนะครับก็มาทักทายพวกสารวัตรเมงุเระนะซึ่งพอคุยกันไปกันมานะครับก็เอาตกใจว่ามีศพอยู่ในบ้านผมด้วยเหรอเนี่ยอ่ะแล้วพี่ชายล่ะครับพี่ชายหลับอยู่ด้านบนเหรอโอเคซึ่งคุณโทโมฟูมิก็มีการให้ประวัติเพิ่มเติมนะครับว่าตัวเขาเองก็โอเคเป็นพนักงานบริษัทรักษาความปลอดภัยนะแล้วพี่ชายของเขาก็เป็นนักเขียนอะไรเงี้ยคือคุยกันไปคุยกันมาก็จะมีช่วงที่ว่าพวกโคนันก็ค้นของนู่นค้นของนี่แล้วก็มีช่วงที่ว่าเกนตะเนี่ยทำของตกแตกเพล้นเข้าให้นะครับเป็นจังหวะที่พี่ชายตะโกนมาจากด้านบนทำอะไรเบาๆหน่อยสิว่าหนวกหูจังเลยอ่ะก็ตกใจไปนะครับคุณลุงคนนั้นหน้าเขาดูอยู่แล้วเนาะซึ่งก็ต้องทำอะไรระวังระวังกันนิดนึงนะครับเด็กๆครับแต่ขณะนั้นออกมาคุยกันข้างนอกต่อนิดนึงอยู่ๆนะครับคุณโทโมฟุมิก็รับโทรศัพท์ว่าเป็นแบบโทรศัพท์โทรผิดเข้ามาโคนันก็ตกใจว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เขารับโทรศัพท์แล้วไม่เห็นมีเสียงกริ่งดังอะไรเลยนะแล้วทีนี้ก็สืบกันต่อนะครับว่าบ้านหลังเนี้ยมันพอจะมีที่ให้แบบว่าขนศพหนีได้ไหมเพราะว่า ถ้าเทียบเวลาแล้วเนี่ยตำรวจมาหลังจากที่พวกโคนันโทรแจ้งก็ประมาณ15นาทีนะครับเวลาหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเอาจริงๆแล้วมันจะพอมีเวลาให้คนนั้นน่ะขนศพหนีออกไปได้เพราะว่าโคนันนะเขาชัวร์ว่าเขาเฝ้าอยู่หน้าบ้านตลอดเขาก็จะไม่เห็นว่ามีใครหนีออกมาด้านหน้าเพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะหนีก็ต้องไปด้านหลังซึ่งการไปด้านหลังตรงนี้มันก็จะมีต้นไม้ต้นใหญ่อยู่ซึ่งคาดว่าน่าจะปีนแล้วก็พาศพหนีไปได้หรือเปล่าตรงนี้ต้องตั้งคำถามก่อนนะครับแล้วทีนี้พวกตำรวจที่มาด้วยกับสารวัตรเมงุเระเนี่ยเขาก็พิสูจน์แล้วว่าไม่น่าจะไหวครับสารวัตรถ้าเกิดว่าปีนคนเดียวเนี่ยเอาแบบว่าเสี่ยงๆเลยพอไหวอยู่แต่ว่าถ้าแบกศพไปด้วยไม่น่าจะได้แน่ๆนะบอกไปอย่างนี้บวกกับว่ามีช่วงที่คุณโทโมฟุมิเขาก็ขึ้นไปด้านบนนะครับไปหาพี่ชายของเขาพี่ชายของเขาก็เปิดทีวีทิ้งไว้อยู่ซึ่งน้องชายก็จะบ่นเล็กน้อยนะครับว่าพี่ชายเนี่ยเปิดทีวีทิ้งไว้ไม่ปิดซะหน่อยเหรอสักพักหนึ่งทีวีดับฟึบเขาให้อ๋อดูเหมือนเขาจะได้ยินที่เราพูดกันนั้นเนี่ย คือเหมือนกับว่าคนหลับไม่สนิทบางทีก็จะได้ยินแล้วก็ทำนู่นทำนี่ได้ใช่ไหมตรงนั้นก็ไม่ได้สงสัยอะไรนะครับแล้วพอปฏิปต่อเรื่องราวทั้งหมดตรงเนี้ยก็ไม่มีศพไม่มีร่องรอยดูจากการปีนหนีออกไปนอกบ้านหลังบ้านเมื่อกี้แล้วเนี่ยไม่น่าจะทำได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วสรุปได้ว่าพวกโคนันนั้นโกหกนั่นเองครับสารวัตรเมงุเระก็มีน้ำโหเล็กน้อยนะครับบอกว่าเนี่ยฉันน่ะมันบ้าจริงๆเลยไม่น่าเชื่อพวกเธอเลยนะทั้งที่พวกเธอมีเครดิตตอนที่จับพวกมาเฟียอิตาลีได้ตอนนั้นแท้ๆเลยนะซึ่งตรงนี้ก็เป็นการเชื่อมโยงตอนเก่าๆให้เราเห็นด้วยนะครับซึ่งตรงนี้มันก็เป็นความเจ็บใจของพวกโคนันนะซึ่งตอนนั้นพวกโคนันเขาชัวร์ว่าเขาเห็นศพอยู่ในบ้านหลังนั้นแน่ๆแล้วเขาก็เลยแบบว่ามีการมาสืบหลังจากที่ว่าสารวัตรเมงุเระเขากลับไปแล้วครับคืนนั้นที่กลับมา recheck กันอีกทีหนึ่งนะครับพวกเกนตะมิซึฮิโกะอายุมิก็มาด้วยใช่ไหมพอมาด้วยปุ๊บตรงนี้ก็โคนันห่วงความอันตรายเหมือนเดิมนะครับก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะเข้าไปแล้วพวกนายเนี่ยรอติดต่อด้วยเข็มกลัดนักสืบแล้วถ้าเกิดว่าฉันติดต่อมาปุ๊บเจอศพอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวให้พวกนายนั้นติดต่อตำรวจได้ซึ่งตอนที่มาดูกันตอนก่อนจะเข้าไปในบ้านเนาะพวกโคนันเขาก็จะเห็นว่าคุณคาซึโยชิเนี่ยเขานั่งดูทีวีท่านั้นท่าเดิมอยู่ในบ้านไม่ขยับตัวเลยเหรอเนี่ยไม่เมื่อยตายเหรอแล้วกลายเป็นว่าโคนันเริ่มเอะใจบางอย่างแล้วว่าหรือจะเป็นอย่างที่เราคิดกันตามนี้เนาะเสร็จปุ๊บก็เข้าไปในบ้านตามที่ได้นัดแนะกันไว้นะครับซึ่งพอเข้าไปในบ้านปุ๊บนะครับก็ค่อยๆเคลียร์แล้วว่าไอ้โทรศัพท์ที่มีการรับแล้วก็ช่วงที่ดูทีวีอยู่แล้วทำไมคุณพี่เขาถึงปิดทีวีเองได้ซึ่งความอันตรายอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างที่โคนันคิดเนี่ยแล้วไอ้คนน้องชายเขายังตื่นอยู่อย่างเงี้ยอาจจะแย่เอาได้เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องใช้วิชานินจานิดนึงต้องเงียบมากๆเลยนั่นเองนะแล้วพอโคนันขึ้นไปชั้น2นะครับก็ไปเจอกับคุณคาซึโยชิที่ยังนั่งอยู่บนเก้าอี้นั้นนะครับแล้วพอไปมาปุ๊บไอ้น้องชายก็ปรากฏตัวเข้ามาในห้องครับผมบอกว่าเหมือนได้ยินเสียงกุกกักอะไรบางอย่างนั้นเนี่ยถือไม้กอล์ฟมาซะด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ถ้ามองเผินๆก็คือแบบถ้าโจรขึ้นบ้านเราก็ต้องมีไม้กอล์ฟไว้สู้กับโจรนิดนึงอะไรอย่างงี้ขณะที่โคนันกำลังแบบว่าจะซ่อนตัวได้โอเคหน่อยนะครับอยู่ๆเกนตะก็ติดต่อมานะครับผ่านเข็มกลัดนักสืบอะว่าโคนันเข้าไปแล้วทำไมช้าจังเลยคุณโทโมฟุมิก็ได้ยินเสียงนะครับแล้วก็รู้ทันทีว่าโคนันน่ะอยู่ตรงใกล้ๆบริเวณที่พี่ชายนั่งตรงเก้าอี้นั้นอยู่ซึ่งตัวเนี้ยมันก็เป็นความผิดของเกนตะเต็มๆเลยนะครับที่ทำให้โคนันเข้าถึงอันตรายเลยนะคือถ้าไม่ติดต่อมาตอนนี้โคนันน่าจะพอรอดตัวไปได้ใช่ไหมแล้วถ้ารอดตัวและติดต่อตำรวจเงียบๆได้อย่างเงี้ยก็น่าจะปลอดภัยมากกว่าแต่ไหนๆเป็นแบบนี้แล้วโคนันก็เลยเปิดเข็มกลัดนี้เพื่อให้แบบพวกอายุมิได้ยินเหตุการณ์เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับโคนันก็เลยเฉลยคดีทั้งหมดตอนนี้ที่เขาปฏิปต่อได้แล้วว่า พี่ชายของคุณที่นั่งอยู่บนเก้าอี้เนี้ยที่จริงแล้วเขาคือศพศพนั้นนั่นเองซึ่งย้อนความไปเลยตอนที่พวกโคนันเจอศพนะครับมันก็จะตอบได้ว่าทำไมคุณโทโมฟุมิเขารู้ว่าพวกเด็กๆเนี่ยกำลังจะตามตำรวจมาเพราะว่าตอนนั้นนะพวกเกนตะแบบกรี๊ดกราดกันเลยใช่ไหมตอนที่เจอศพนะครับก็เลยรีบที่จะล้างเลือดกับศพก่อนแล้วก็จับศพแต่งชุดอาบน้ำเอาขึ้นมาไว้ที่ชั้น2แล้วตัวเองก็ปลอมตัวเป็นพี่ชายด้วยการติดหนวดแล้วก็ไปเจอกับพวกตำรวจหมายความว่าตอนแรกที่พวกโคนันเข้ามาในบ้านเลยเนี่ยครับคนที่มาเจอก็คือคุณน้องชายคนนี้นี่เองนะตัวเองที่บอกว่าเดี๋ยวน้องชายกลับมาซึ่งตัวเองก็เลยต้องรีบหนีออกไปจากบ้านคือไปจากด้านหลังนั่นแหละครับไอ้ที่คุณตำรวจบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าปีนออกจากหลังบ้านแล้วมันมีคูน้ำอยู่ตรงนั้นน่ะถ้าไปคนเดียวพอไปรอดซึ่งเขาเองก็รีบไปจากตรงนั้นนะครับแล้วก็รีบกลับมาในบ้านทำทีเหมือนกับว่าพี่ชายอยู่บ้านตลอดเลยแล้วตัวเองเพิ่งกลับเข้ามาใช่ไหมแล้วทีนี้นะครับมันก็จะตอบทริคหลายๆอย่างที่มีการเกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นคือตอนที่มีเสียงพี่ชายตะโกนมาจากด้านบนนะครับมันเป็นโทรศัพท์เสียงตอบรับที่ทางโทโมฟุมิเขาได้มีการอัดไว้เบื้องต้นแล้วคือทั้งเสียงทั้งหน้าเนี่ยเท่าที่ดูแล้วมันพอปลอมกันได้นะครับด้วยความที่ว่าเป็นพี่ชายน้องชายที่แบบเหมือนกันมากใช่ไหมแล้วทีนี้เสียงที่มันตอบรับมาตอนแรกเป็นเสียงตะโกนมาเหมือนกับว่าด่าคนข้างล่างมาทำอะไรโวกเวกโวยวายเบาๆหน่อยอะไรอย่างนี้ซึ่งอีจังหวะรับโทรศัพท์ทั้งๆที่ยังไม่มีเสียงดังนะครับมันคือการดึงโทรศัพท์ออกมาเพื่อไม่ให้เกิดเสียงดังตะโกนนั้นออกมาอีกทีนึงไม่งั้นมันจะผิดธรรมชาติใช่ไหมตะโกนแบบว่าเสียงเดิมเป๊ะเลยอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นทริคในการที่จะให้เสียงพี่ชายตะโกนออกมาเหมือนกับว่าพี่ชายคนนั้นยังมีชีวิตอยู่แล้วทีนี้อีกทริคนึงก็คือไอตอนที่ขึ้นไปด้านบนแล้วโทรทัศน์มันปิดเองนะครับอันนั้นก็คือเป็นการตั้งเวลาไว้แล้วอันนี้ก็คือเป็นอะไรง่ายๆที่เขาเองก็กะเกณฑ์เวลาไว้ว่าถ้าพูดประมาณเนี้ยว่าทำไมพี่ชายถึงไม่ปิดทีวีสักหน่อยนึงแล้วเนี่ยแล้วมันก็เป็นจังหวะพอดีที่ทีวีปิดเหมือนกับว่าพี่ชายเป็นคนปิดเองอะไรเงี้ยนะครับพอเฉลยไปเฉลยมาปุ๊บตรงนี้ก็ชัดเจนแล้วซึ่งขณะที่โคนันกำลังเฉลยคดีอยู่นะครับผมพวกอายุมิก็พยายามติดต่อสารวัตรเมงูเระนะสารวัตรเมงูเระก็คือไม่เชื่อแล้วไอ้พวกเด็กๆพวกนี้จะกุเรื่องโกหกขึ้นมาแล้วให้ตำรวจยุ่งๆอย่างพวกเราไปทำคดีให้แบบนี้อีกเหรออะไรเงี้ยนะครับแล้วตรงนั้นนะครับก็เปิดเสียงเข็มกลัดนักสืบให้สารวัตรเมงูเระได้ยินเลยนะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่คุณโทโมฟุมิเขาเฉลยว่าคนที่ฆ่าพี่ชายของฉันก็คือฉันเองบอกอย่างนี้ปุ๊บสารวัตรเมงูเระสะดุ้งเล็กน้อยนะครับต้องรีบผนึกกำลังรีบไปที่บ้านหลังนั้นเพื่อช่วยเจ้าพวกโคนันคุงกันก่อนเลยเสร็จปุ๊บนะครับโคนันก็ต้องรับมือกับคนร้ายก่อนที่ตำรวจจะมานะซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะเข้าสู่กระบวนการความคลั่งของคนร้ายแล้วก็คือคุณทานากะโทโมฟุมิเนี่ยเขาก็จะพูดถึงแบบว่าสาเหตุที่เขาต้องฆ่าพี่เขาสาเหตุถึงแรงจูงใจทั้งหลายทั้งมวลนะว่าเดิมทีเนี่ยพี่ชายของเขาเป็นนักเขียนที่ได้รับรางวัลเนาะแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆแต่ว่าชีวิตของเขาก็ค่อยๆตกต่ำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทีนี้ก็มาเกาะน้องชายเป็นกาฝากเลยนะครับคือด้วยความที่ว่าน้องชายเนี่ยเขาก็ทำงานบริษัทรักษาความปลอดภัยแล้วทีนี้น้องชายเขามีเอกสารการซื้อขายหุ้นผิดกฎหมายพี่ชายก็เอาตัวเนี้ยมาขู่นะครับแล้วก็บอกว่าฉันน่ะไม่บอกใครหรอกเราเป็นพี่น้องกันไงแต่ต้องมีข้อแม้นะนายต้องเลี้ยงฉันไปตลอดชีวิตซึ่งพอแบบมีการดีลตรงนี้กับน้องชายเกิดขึ้นปุ๊บมันก็คงเป็นความแค้นที่สะสมมาเรื่อยๆเนาะว่าโทโมฟุมิเนี่ยเขาเครียดแค้นพี่ชายของเขาที่มาเกาะกินเป็นกาฝากเป็นเหลือบไรแบบนี้แล้วทีนี้เขาก็เลยตัดสินใจที่จะสังหารพี่ชายของเขาแต่ทีนี้ไอ้ความรักความเคารพที่เคยมีต่อพี่ชายสุดที่รักคนนี้มันยังมีอยู่ เขาก็เลยบอกไปด้วยว่าเขาจะกลายเป็นพี่ชายที่เขาเคยเคารพรักนั้นซะเองระหว่างที่ไล่ล่าโคนันก็จะมีการเอาแบบหนวดมาติดอะไรพวกนี้นะครับโคนันก็อาจจะขนลุกเล็กน้อยว่าไอ้คนนี้มันปลอมตัวเป็นพี่ชายคนนั้นเหรอเนี่ยมันบ้าไปแล้วสินะนี่โดยโคนันก็ต้องรีบหนีไปที่ห้องครัวนะครับผมตรงนี้ก็จะมีจังหวะโบ๊ะบะนิดนึงนะครับที่ว่ารองเท้าเสริมพลังเตะของโคนันเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าสามารถเตะทุกสิ่งได้ตอนแรกก็เอาผักมาเตะนะครับผมซึ่งผักเนี่ยดูแล้วน่าจะเป็นผักกาดหรือไม่ก็กะหล่ำปีนี่แหละครับเตะพับเขาให้นะครับผมผักเละเลยทีเดียวเชียวนะครับคือแรงเตะมันเยอะเกินไปใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยทางคนร้ายก็กำลังจะจัดการกับโคนันได้แล้วโคนันก็ยังมีอีกอันนึงที่สามารถเตะได้นั่นก็คือกาน้ำครับผมเตะกาน้ำซัดโบ๊ะเข้าไปที่ตัวคนร้ายแล้วคุณคนร้ายที่ชื่อโทโมฟุมิคนนี้ก็หมดสภาพไปนั่นเองครับเสร็จแล้วพวกตำรวจก็มานะครับผมมาเคลียร์เรื่องเคลียร์ราวกันให้ตรงนี้ก็เท่ากับว่าโคนันรอดแล้วก็เป็นการเสริมเครดิตเพิ่มเติมไปด้วยนะครับว่าเห็นไหมคุณตำรวจพวกเราเนี่ยไม่ได้โกหกนะซึ่งตอนนั้นสารวัตรเมงกุเระก็คงต้องขอโทษขอโพยพวกเด็กๆไปนะที่ไปคิดว่าเป็นเด็กกุเรื่องโกหกอะไรพวกนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นการเคลียร์คดีของพวกแก๊งนักสืบเยาวชนไปอีกหนึ่งคดีนั่นเองครับโดยในตอนที่16นี้นะครับมันก็จะมีแบบว่าการทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับที่ว่าน้องฮิโรกิที่เขามาจ้างพวกโคนันตอนแรกเนี่ยครับเนี่ยคิดไปคิดมาก็ลืมไปแล้วนะว่าคดีศพล่องหนที่บอกเนี่ยมันเป็นคดีที่มีจุดเริ่มต้นมาจากการหาแมวในช่วงแรกเท่านั้นเองเนาะแล้วทีนี้เรื่องราวมันก็มาเฉลยว่าเนี่ยฮิโรกิเขาบอกว่าแมวหายไปอีกแล้วอ่ะอยากให้ตามหาตัวซะหน่อยซึ่งกลายเป็นมารู้ที่หลังว่าไอ้แมวตัวนั้นเป็นแมวจรจัดครับผมคือไม่ได้เป็นแมวเลี้ยงตั้งแต่แรกนะครับเพียงแต่ว่ามาที่บ้านแล้วทีนี้ฮิโรกิเขาติดใจเขาก็เลยอยากให้แมวนั้นอ่ะมาอยู่ที่บ้านของตัวเองบ่อยๆด้วยความที่มันไม่ได้เป็นแมวเลี้ยงใช่ไหมมันก็จะมีความจรจัดของมันที่ว่าอยู่ๆกินบ้านนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะไปบ้านอื่นอะไรเงี้ยนะครับแล้วฮิโรกิก็เลยให้ตามตัวอย่างที่บอกนี่แหละวันนี้ก็ถือว่าเคลียร์คดีกันไปนะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องของคดีศพล่องหนอย่างนี้นะครับคือผมมองว่าเป็นคดีที่เรียบง่ายนะครับแต่ว่าก็มีความสนุกลุ้นระทึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นความท้าทายของพวกแก๊งนักสืบเยาวชนด้วยนะครับที่ว่าหาแมวอยู่ดีๆก็ไปพัวพันกับคดีฆาตกรรมแบบนี้ซะอย่างนั้นเลยนะครับแล้วตัวนี้เราจะได้เห็นถึงความแบบว่ามืออาชีพกับความไม่มืออาชีพเลยเนาะด้วยความที่ว่าพวกแก๊งนักสืบเยาวชนอย่างพวกเกนตะอาจจะไม่รอบคอบพอที่ว่าจะรอโคนันคือโคนันกำชับแล้วว่าฉันจะเป็นคนติดต่อมาเองนะพวกนายรอติดต่อมาแล้วก็คอยแจ้งตำรวจแต่ว่าเกนตะรอไม่ไหวติดต่อไปก่อนจนทำให้โคนันน่ะก็ตกอยู่ในอันตรายได้เช่นกันนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมว่าจะมีอะไรคอมเมนต์สนุกสนานมาพูดคุยกันบ้างหรือเปล่าแต่เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในแฟ้มคดีหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ